โอ้ ทุกคน โอ้ เห็ดระโงกดอกโตมาก ดูดิ โอ้ เห็ดระโงก โอ้โห ทุกคน ดู เทียบกับหน้า โอ้โห นี่ทุกคน ดอกโตมากเลยเห็นไหม ดูดิ โอ้ย โอ้โห นี่ โอ้โห ทุกคน นี่ เจออีกแล้ว เห็นไหมเห็ดระโงก เจอเห็ดระโงก เห็ดระโงก โอ้ย ดอกสวยมาก นี่ เห็ดระโงก นี่ เห็ดระโงกเหลือง คู่นี้แบบ สวยมากนะครับเนี่ย ดอกมีความสมบูรณ์มากเลย โอ้ย เห็ดโคนขาว ดอกตูมๆ นี่ เจอเห็ดโคนแดง ทุกคน เห็ดโคนแดง เห็นไหม เดี๋ยวเก็บก่อนนะ นี่ เห็ดโคนแดง โอ้ย ดอกกำลังน่ากินเลยนะ นี่ หนึ่งดอก อุ๊ย โอ้โห อันนี้โดนปลวกกิน โอ้โห โดนปลวกกินไปละ เห็ดโคนแดง นี่ เห็ดโคนแดงนะทุกคน หนึบๆ กรึบๆ หวานอร่อยเลย โอ้ย ทุกคน เห็ดโคนดอกโตเห็นไหม นี่ เห็ดโคนดอกโตมาก เดี๋ยวเก็บก่อนนะ ถ้าทางภาคอีสานน่าจะเรียกว่าเห็ดปวกตาบ เห็ดโคนตาบ เห็ดปวกตาบเนาะ เดี๋ยวนะ โคนมันลึกมาก อุ้ย โอ้ย โคนมัน ถ้ามาเมื่อวานนี้น่าจะกำลังพอดีนะครับ อันนี้แบบโดนปลวกกินไปบ้าง เนี่ย เห็ดโคน โอ้ย โดนปลวกกินไปนิดหนึ่ง นี่นะครับเห็ดโคน มันโดนปลวกกินไปนะ แต่ก็ยังเหนียวอยู่นะเนี่ย เพราะมันไม่โดนฝนเนาะ ดอกเดียว โอ้ทุกคนดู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  เจอทั้งเห็ดโคน ทั้งเห็ดลมนะเนี่ย ดูเห็ดโคนดู มีดอกตูมด้วยเห็นไหม ดูนู่นนู่นนู่นดอกตูมอยู่นู่น เห็ดลม นี่เห็ดลม เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็ดลมดอกตูมเห็นไหม นี่เห็ดลมอุ้ย นี่ก็เห็ดลม นี่ เห็นปะ แล้วก็อันนี้เห็ดโคน เดี๋ยวต้องเอาโคนมาลึกๆเลยนะ เพราะว่าดอกตูมๆอย่างเงี้ย ก้านอยู่ลึก ก้านมันอร่อยนะ นี่ หู หูทุกคน ดูนี่เห็ดโคน นี่ทุกคนเห็ดโคนที่ได้กลุ่มนี้นะหูยเห็ดโคนแดงเห็นไหมก้านอ้วนๆดอกสวยๆเลย หูย ดู แล้วก็นี่ได้เห็ดลมด้วย เห็ดลมเมื่อกี้มันออกข้างๆกันสองดอก สีสวยมากเลยนะครับ เห็นไหม เขียวจ้ะ ว้าวทุกคนนี่ได้เห็ดระโงกอีกแล้ว เห็ดระโงก มาเก็บกันเลยนะ ดอกโตอยู่นะเนี่ย เห็ดระโงกอีกแล้ว ปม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  เห็ดระโงกอีกแล้วทุกคน นี่ เห็ดระโงกอีกแล้วครับ โอ้ยทุกคน ดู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 นี่ เห็ดระโงกซ่อนอยู่ตรงนี้ ดอกโตมากๆโอ้ยดอกนี้ดอกโตมากเห็นปะ เดี๋ยวเก็บกันนะครับ เห็ดระโงกดอกโต โอ้โห ดอกโตดอกโตเห็ดระโงก ดูดิทุกคนเห็ดระโงก เห็นไหม นี่เห็ดระโงกดอกโตครับ โอ้ย เห็ดระโงกเหลือง สองดอก นี่ เห็ดระโงกเหลืองครับทุกคน เห็ดระโงก ตรงนู้นอีกทุกคน โอ้ยเห็ดระโงก ตรงนี้ก็มี โอ้ย โอ้ย ออกเรียงกันเลยสองดอก เห็ดระโงก โหทุกคน ดูเห็ดระโงกเหลืองกลุ่มนี้สิครับ ดูดิโอ้โหมันบานหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะปล่อยให้มันทำพันธุ์ต่อไปนะครับ ตรงเนี้ย เราจะไม่เก็บมันนะครับ ยอเห็ดระโงก ดอกโตมากทุกคน เห็ดระโงก ดอกโตมากเห็ดระโงกครับ โอ้ทุกคน โอ้เห็ดระโงกดอกโตมาก ดูดิ โอ้ดอกโตมากเห็นไหม เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ เห็ดระโงก ดอกโตมากๆโอ้โห โอ้โห เห็ดระโงก โอ้โหทุกคน ดูเทียบกับหน้า ดอกโตมากเห็นไหม โอ้ โหนี่ทุกคน ดอกโตมากเลยเห็นไหม ดูดิ โอ้ย โอ้โห